ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยไม่เหมือนสกอยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยย้อยแม่ย้อยนางฟ้าองค์น้อย โอ้ยเติมน้ำมันน้ำมันหมด อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห ป๊อปขนาดผมใช้เสื้อถักมาอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยผมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่แล้วพี่อยู่คนเดียวเมย์
ไม่ผมเอามือแตะไว้หลายทีแล้วแม่งแปะแปะแปะไฟดูดกูตลอดแล้วเมื่อกี้คือกูเอาไหล่เนี่ยที่มีเสื้อเนี่ยบาดมันยังแปะอุ้ย
อากาศมันเย็น
ผมจับคันนี้ไม่ได้แล้วอะเติมน้ำมันญี่ปุ่นนะไม่เคยเติมไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่ด้วยแต่อันนี้น่าจะเป็นประมาณว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองเยนต่อลิตรนะฮะ
ต่อลิตร
ตัวนี้ตัวเย็นนะฮะอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โหแล้วมันดูดอย่างนี้ไม่เอานะปั๊มน้ำมันนะ
ไอ้เหี้ย
กลัวนะ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่าใส่ไข่สไลด์โนนไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้เพราะวัตถุทุกชนิดมีประจุไฟฟ้าทั้งบวกและลบเมื่อเกิดการเสียดสีการขัดถูหรือการสัมผัสจะทำให้ประจุหลุดหายไปเมื่อนำมือไปจับจะรู้สึกเหมือนไฟดูดเพราะมีการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าจากสิ่งของเข้าสู่ร่างกายของเราการถูกไฟฟ้าสถิตช็อตไม่อันตรายอาจจะเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่เจ็บไม่นานเพราะประจุไฟฟ้าอาจมีแรงดันสูงแต่ปริมาณกระแสไฟฟ้าต่ำทำให้ตกใจเพียงเท่านั้นเปรียบเทียบง่ายๆแรงดันไฟฟ้าเป็นน้ำส่วนกระแสไฟฟ้าเป็นปริมาณของน้ำน้ำที่อยู่สูงมากๆคือมีแรงดันไฟฟ้าสูงแต่หากปริมาณน้ำเพียงเล็กน้อยก็เหมือนน้ำในหลอดหรือแก้วเล็กๆอยู่สูงมากถ้าร่วงมาใส่ร่างกายของเราเราก็ไม่เจ็บแต่แค่ตกใจเท่านั้นเองการช็อตของไฟฟ้าสถิตจะเกิดขึ้นเพียงเวลาสั้นๆแต่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทั้งโลหะฉนวนไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งกับคนทั่วไปอย่างกรณีของอีตาผ้ากุ้งที่จับนู่นจับนี่ก็โดนไฟดูดไปหมดก็เหมือนกับในห้างสรรพสินค้าที่มีไฟฟ้าสถิตเพราะมีโลหะมีประจุไฟฟ้าค้างอยู่แต่ว่าประจุไฟฟ้ามันมีอยู่นิดเดียวไฟฟ้าสถิตจะเกิดขึ้นบ้างในวันที่อากาศแห้งแต่ถ้าวันไหนอากาศชื้นประจุไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ไม่ได้ประจุไฟฟ้าก็จะเกิดความสมดุลโอกาสเกิดไฟฟ้าสถิตก็จะน้อยลงถามถึงการป้องกันไฟฟ้าสถิตล่ะ <laughs> ไม่ยากการป้องกันเหรอทำได้โดยทำให้ร่างกายมีความชื้นสม่ำเสมอไม่ปล่อยให้ผิวแห้งด้วยการทาโลชั่นนั่นเองส่วนผมที่ชี้ฟูในวันที่อากาศแห้งก็เป็นเพราะไฟฟ้าสถิตเช่นเดียวกันเพราะว่ามีประจุไฟฟ้าอยู่ที่ผมทำให้เกิดการผลักกันเอานี่แสดงว่าหัวของกูมีไฟฟ้าสถิตอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้เปิดฝา
อ้าว
เปิดฝาก่อน
เราไปดูกันฮะ
เดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้นี่พลาสติก
ใช่
นี่พลาสติก แม่งเอ้ยกูหลอนละกูเป็น The Flash ตัวเนี่ยไฟแม่งติดตลอด อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตรงนี้ฮะ น้ำมันอยู่นี้นะฮะ ดึงขึ้นนะฮะ มีโลโก้อยู่เห็นไหมฮะ
อืม
อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ จะมีโลโก้รูปอยู่ อันนี้เปิดฝากระโปรงรถ
อ๋อเปิดฝาเออนั่นน่ะ
อันนี้น้ำมันนะฮะ งัดขึ้นฮะ ป๊อกเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยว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  ผมไม่กล้าโดนมันแล้วเนี่ย
อุ้ยไฟ
อุ้ย
อ่ะ
คุณ ยังแปะ
เออ
อุ้ย
โอ้ยคุณเติมผมไม่จับเฮียไม่ได้แล้วฝาน้ำมันคุณก็เป็น
จริงเหรอ
จริงจริง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ผมเนี่ยมีประสบการณ์โดนไฟดูดมาสามครั้ง ทำไมกูต้องมาทำเนี่ยถามตรงๆเลย
ไม่ทำไมกูกูทำไมกูจับทำไมกูจับอะไรไม่ได้กูไม่เข้าใจเนี่ย
เล่นแล้วกูกลัวเลย หมุนได้
เออ
หมุนหลายรอบด้วย โอเคได้แล้ว โอเคเขามีสลิงไว้ให้อ่ะ
อ่ะ กูไม่จับกูไม่จับทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
หนูอยากเล่นหนูหนูหนู
อ่ะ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 
เดี๋ยวก่อน
setting ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งต้องเซตก่อนดิหรือดึงขึ้นมาได้เลย
รู้ รู้
เฮ้ย Google แม่ Google มือถือเอาอีกแล้วฮะต้องพึ่งอากูอีกแล้วฮะ
จอไม่ดูดหรอก
อากูเป็นอังกฤษนะ นอนได้นอนได้ปะ
การ์ด
ผมเชื่อว่ามันต้องง่ายๆอ่าแค่ให้เลือกว่าแบบใช้
Welcome please select payment
โอเค cash ครับ cash
cash เงินสดครับตัวนี้โอเค
ใส่ตังค์
ใช่เหรอ
ก็มันน่าจะต้องใส่ตังค์อ่ะ
Cash or card you have Bustard card
ตังค์สิ
เอ้ยอันนี้มันให้ใส่การ์ดอะ
ไม่ไม่ใส่การ์ดแต่เราไม่ใส่การ์ดนี่ ไม่ใส่การ์ดก็กด กด
นั่น
เฮ้ยเราไม่ใส่การ์ดไงเออ
อะไรต่อ
full tank เดี๋ยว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 สีแดงฮะ
full tank วะ ก็เราต้อง full tank วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วอันอีกหลังอันหลังอะไรอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
รู้
อันหลังอะไรอ่ะควอน ควอดิเลทีฟสเตนไลน์
คืออะไรวะ
ใครแปลหน่อยศัพท์นี้ไม่เคยเจอ ควอรันทีนเหรอ
แต่เรา full tank อยู่แล้วไม่เกี่ยว full tank
ฟูด
full tank ไป
กดแล้วนะเฮ้ยเราต้องเอาอันนี้ไปจุ่มก่อนบ้างหรือว่าที่หลัง
full tank กด ไม่ไม่ไม่กดกดได้เลยค่ะมันมันไม่ไหลออกมาหรอกเออ
กดก่อนใช่ไหม
เฮ้ยเอาแล้วไง
แล้วก็ turn on cash
เงินสดเงินสดเงินสด
เอามามา
มันคิดยังเท่าไหร่อ่ะ full tank อ่ะ
ไม่รู
อ๋อยังไม่รู้ต้องใส่เข้าไปก่อน
้
ห้าพันพอไหมอ่ะหรือเกินกลัวจะเกินแล้วมันจะทอนใช่ไหม
นี่ไงมันคิดยี่สิบสามลิตรมีคนที่แล้วเติมมา
อ๋อ
คนที่แล้วเติมมายี่สิบสามลิตรสามสิบ
อืม
สามพันเอางี้เติมสองพันเยนไหม
ห้า เออเราสองพันกันเราสองพันกัน
อ่ะ
เราสองพัน
ไม่มากไม่น้อย
ระดับ บ๊อบบี้นะฮะแฟนพันธุ์แท้ในวันพีซพกกับแบงค์หมื่นพกกับแบงค์หมื่น นี่โชว์รวยด้วย
สวยแล้วไม่มีแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยสวยคุณละเอาห้าพันแหละมาทอนได้ไม่เป็นไรหรอกห้าพัน
ปรับ โอเค
เติมน้ำมันทีสามพันมันก็ไม่ใช่แล้วนะเต็มถังสามพันมันก็ไม่ใช่แล้วนะ
ได้ได้ อ่ะเนี่ยเศษตังค์ในกระเป๋ามีห้าพันอ่ะ
โอ้เสร็จตังค์ค่ะ
ของจริง ของจริงเปิดใช่ไหม
อย่า
โอ้ยกูไม่กล้า
เฮ้ย
โอ้ยมันพลาสติก
จับ โอเค
แล้วไงต่ออ่ะ
อ่ะคุณเมยะเติมเลยจับ จับขึ้นมา
ท่านสเลดก่อน
คุณดูก่อนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานก่อนทานก่อน
ก็คงยืนยันแหละปะ
อืม
ห้าพันเยนสามสิบสองลิตร
ได้สามสิบสองลิตร
อืม
อ่ะกด
ทำไมนี่เขาได้
คงต้องไปจิ้มก่อนแล้วค่อยกดมั้ง
อ่ะอ่ะจิ้มก่อนจิ้มก่อนอ่ะจิ้มก่อนเมยะจิ้ม
จิ้มก่อนเปล่า อ่าเพราะว่า
ไม่จริงๆมันมีที่กด
ปลอดภัยกว่าไง
มันมีที่กดเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งบีบสิอย่าเพิ่งบีบตรงนั้นเอออย่าเพิ่งบีบไกลการบีบไกลคือน้ำมันจะออก
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ไม่เคยเป็นเด็กปั๊มอ่ะ
โอ้ย
อ่า
ไม่ต่อ
แล้วกด
กดนี่ก่อนมั้ง
น่าจะกดตรงนั้นแหละปุ่มใหญ่สุดแล้วกด
ทำไมกูต้องมากลัวไปด้วยวันเนี้ย
กดกดเฮ้ย
เอ้ยมือลั่น
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ แต่ตะกี้คือใช่ว่ากด เอามาแล้ว
มือลั่นทุกอันเปล่าอ่ะ
บีบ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  โอ้ยเละเทะ
มือลั่น
เละเทะมาก
มือลั่น
บอกเลยเละเทะมากกดจังหวะแบบเชี่ยมากเมื่อกี้ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรด้วย
ก็ตอนแรกกดทีเดียวมันไม่ติดไงก็เลยลั่นไปแล้ว
คือตอนนี้ถ้ามันเป็นตามหลักว่าวิธีการคือของน้ำมันก็คือถ้ามันแตะปลายปลายท่ออ่ะมันต้องหยุดถ้าเต็มนึกออกไหมไม่ใช่ว่าล้นออกมานะเว้ย
อ้าวแล้วปกติอันนี้มันฟูที่เท่าไหร่อ่ะกี่ลิตรไอ้คันนี้มันเติมได้กี่
เออโทษฮะเมยะรถเช่าฮะกูไม่ได้ทำกันบ้านขนาดนั้น กดกดค้างไว้ก่อนแต่ตอนนี้เหลืออีก
ผมขออนุญาตถอย
อ่ะเห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วไงต่ออ่ะ
อย่างเงี้ย
อ่าตัวปกติก็ต้องตามขั้นตอนก็ต้องบีบช้าๆครับ
สไตล์ไทยเติมได้หน่อยช้าช้าช้าๆแต่พอพอเหอะผมว่าพอเหอะ
พอพอพอ
ไม่ให้รอให้มันลงให้มันลงเย็นหน่อยเดสักร้อยอ่ะสี่พันร้อยอ่ะเบาๆเบาๆเบาสี่พันร้อยสี่พันร้อยเบาๆสไตล์เด็กปั๊ม
ไม่เคยเป็นเด็กปั๊มอ่ะ
ดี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 
ให้ได้ให้ได้ นิ่งๆเก้าเก้าก็ได้
เอาเกินอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะเลยอย่างนี้ต้องทอนเก้าอ่ะโอเคไม่เป็นไรลองดูออกมา
ไม่เป็นไร เรายกยกยกแบบเออไม่ต้องย่อตัวสิ
ซิมเข้าไป
จิ้มจุ๋ยเขาเข้าไป
อ่าเขาจะหยุด
แต่ว่าเติมเสร็จเสร็จปุ๊บก็คงต้องทอนตังค์เนาะ
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
อ่าโอเคดี
โอเคทอนแปดเก้าเก้า
นั่นไงมึงก็เลยทอนซะเศษเลย
แล้วมันจะหล่นมาตรงไหนวะต้องกดโอเคไหมหรือว่าเมื่อกี้คือไม่เอาตังค์ทอน
โทษ นั่นดิ ชิบหายชิบหาย
แล้วไหนตังค์ทอน
ถือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มันต้องทอนตังค์ไงเรื่องของเรื่อง
เออ
อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ
เอาแล้วไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวกลางนี้มันเติมค่ะ
เมย์อยากรู้ไอ้อันที่เมย์ที่มือลั่นไปอ่ะ
ปัญหามันคือมันไม่ไปเดี๋ยวจนกว่าจะใส่เงินเข้าไปก่อน
ไม่มันไม่ได้แล้วนี่มันคือค่าล่าสุดของเราไง
ใช่ แล้วคราวนี้ทำไงกับแปดร้อยเยน
เอ้า เฮ้ยทำไงอ่ะ
อ๋อ
Sorry.
ไม่ใช่
เอ่อ I insert the file อ่าฮะ อ๋อ
อ๋อ เขามานิ่มเลยว่ะ
เอาบินมาเสียบนี่แล้วได้กันทอ
โอ
อ๋อ
้
อ๋อ
ありがとうございます。ありがとうございます。
เซ็งเซ็งเขาเซ็งเลยเขาเซ็งเลย
เขาก็ดูกันอยู่นานเลยพวกนี้มันเป็นอะไร
เขาเซ็งเลย
อ๋อ บินอยู่ตรงนั้น
เราต้องเอาบิลมาเสียบที่เครื่องนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนจำขั้นตอนกันใหม่นะ
บิน
มาถึงเสร็จปุ๊บ กดเลือกเงินสด หรือเอ่อบัตรของคุณนะครับแล้วก็กดเติม
มีบัตรก็อะไรก็เออ
พอมันหยุดปุ๊บ คุณ
เฮ้ยให้ปิดปิดฝาปิดฝาก่อน
อ่าคุณกด
เออปิดฝาก่อน
คุณกดให้ คุณกดให้บิลมันออกมาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยมาเอาเงินคืนตรงนี้นะฮะ
อย่าไปยืนเอ่ออยู่หน้าตู้นะคะ
เออเดี๋ยวฮะปิดฝากูก็ไม่กล้าปิดฮะช่วยปิดด้วยฮะ
อ่าได้ครับ
มือมือช่วยปิดนะฮะกูจับอะไรไม่ได้นะฮะดูดกูตลอด
ไม่เป็นไรฮะ ฝาเป็นพลาสติกนะฮะ
กดแน่นๆนะคุณ
โอ้โห
ไม่เข้าฮะยังไม่เข้าฮะ
เข้า
โอ้โหสั่ง
ให้แก๊กฮะ
เข้าแล้ว
สองแก๊กฮะโอเคสองแก๊กแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว ปิดฮะ
ไม่ลืมนะฮะ
กูก็แปะฮะตรงเนี้ย โอเคฮะ
รอดฮะ
<laughs>
สรุปคืออย่างนี้ ไอ้ขั้นตอนที่เมยาแม่งลั่นเนี่ยกูไม่รู้จริงว่าแปลว่าอะไรแต่ว่า
ไม่ไปพอแล้วแปลกันเอาเองนะ
สุดท้ายคือเงินมันออกมาจากตรงนี้
ยังเป็นปริศนาบิน
เออบินบินบินแล้วเอาไอ้บินเนี่ยไปตรงตู้นี้
บินบิน
เพื่อทอนตังค์
อืม ใช่ตัวนี้นะตัวนี้นะ
นะฮะคือตู้นี้มันจ่ายมาอย่างเดียวมันไม่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
อ่า
มันเก็บมันเก็บมันเก็บแต่ไม่ทอนใช่
มันรับมันรับเงินด้วยแต่มันไม่ทอนเงิน ทำไมมึงต้องทำให้มันลึกลับอย่างนี้ไปไปกันต่อ
ฮะ
เฮ้ย เออ เดี๋ยว คือผมแม่งโดนไฟฟ้าสถิตตลอดเออเออมาแล้ว
โอ๊ย
ไอ้ที่โดนแบบโดนแบบกะโหลกกะลามาก อุ้ย
อุ๊ย
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวว่ากันเจอตอนหน้าบ๊ายบาย
โอ๊ยจะทำยังไงให้อ้อยท่าไหนก็ว่ามาโอ๊ยอยากกินตัวเธอได้เจอแบบนี้กันลาบปากโอ๊ยไม่อยากจะคิดจะเนรมิตให้ร้อนชาฮือฮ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 าโอ๊ยอยากจะตำแต่กับเธอแรงๆได้ไหมวะโอ๊ยอยากกินบะหมี่ยกสดเลยสิของดีเลยนะโอ๊ยอยากทำกับปีเอาสิเอาสิมาเลยนะคะฮีฮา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 